นี่68เป็น7เท่าไหร่76
ไหนครับ ไหนน้องปุณนั่นไหนนี่
อยู่นี่นะบดินทร์52 51 51
51โอ้สุดยอด
หนูจบ5เนาะ
ครับ
เดี๋ยวเขียนชัดเจนมาเซ็น
มาเซ็นชื่อยังปุณ เซ็นชื่อตัว
ถามว่า
<laughs>
บ่ฝากเจ๊น้อยไปเกี่ยว
เป็นไงครับบิลิน วันนี้มาให้กำลังใจนะ
มาละมาละ
<laughs> สู้ๆนะครับ
มาละกำลังใจมาละ
โอเคครับนี่ครับเมืองกลางเมืองกลาง
ลายดอกไม้ครับ
<laughs>
ลายดอกไม้เหรอ อ๋อโอเคบน ป้าน้อยอ่ะ มากับป้าน้อยกัน
ครับโอ้นี่กะ <laughs> บกไม้บกมืออีกหน่อยครับนี่ นี่ครับ นี่ครับ นี่
เย่70
มาวัดดีปีใหม่สงกรานต์กันตัวนี่ครับโอ้โหแต่งตัวงามๆกันถึงนั่นนะ <laughs> ขอบคุณครับ มาดูฝั่งนี้พ่องนะฮะ เนี่ยมาดูป่าดมนี่ว่า ป่าดมคาราบาว
ตีครั้งที่สองครับ
ตีครั้งที่สองไอ้ปอดตีครั้งที่เท่าไหร่แล้วครับ3 2 <laughs> ครั้งที่สามโอ้ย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  ออกออกออก <laughs> น้ำหนักเนียบมาก นี่ฮะ หลวงสุภาพเขานะโหวันนี้ มาดู กวนนี้คือจบก่อนนะฮะ ตะกี้นี่ป่าดมตีออก3 ออก 4 5คนนี้มีคนนี้3คนเนี่ยครับ
ครับ3คนครับ
ครั้งที่4
ได้แน่ใช้จีโฟวันนี้ ครั้งที่4เยี่ยม
เอ้ย
นิดเดียวนิดเดียว
อันนี้ถือว่าได้บวกไปหนึ่งเพราะว่าเข้ายังแบบเต็มร้อย ครั้งที่4สวยครับ สวยงาม นิ่มนิ่ม นะต่อไปครับไปดูกวนไหนต่อ เดี๋ยวเรามาเดิน มาดูกวนต่อไป กวนนี้กำลังออก <coughs> นี่ครับมาดู ป่านง เจ้าของสนาม โอ้กำลังหาคุยว่าเจ้าของสนามตีออกเหียป่อ <laughs> กำลังหาบอกว่าเป็นเจ้าของสนามนี่หู้ร้ายเนี่ยตีออกเห็นด้วย ดูลุงถาครับ
สองน่าจะได้อยู่ถ้ายังเมื่อกี้นะ
สวยงามมาก มาตัวมาดูครับ กวนนี่มี4คนครับ ป่านวงต่อคือกัน1ช็อต เอ้ยเกือบจบ3
น้อง มันไปยังคน
โอ้แหงไปหน่อย
50 ปลาย54 60 55อันนั้นดีแล้วเดี๋ยวคนเท่ากับคนเท่าสู้กันเนอะ
เดี๋ยวนี้นี่นะนี่30 ปลายอยู่
ฮะ
ปัดกีดาละ
30 ปลายอยู่
ใครเล่นใครเล่น ใครเล่นก่อน
ยอดของเพื่อเตะเนาะ
ลุงถาลุงถา
นี่นะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณชาย
<laughs> ครับ
สบายดีนะ
ครับผม
นานแล้วไม่เจอกัน
ครับ
ครับ
ได้แต้มแล้วครับเนี่ย
ตอนนี้เกินมา3 แต้ม
เกินมา3อ๋อบวก3
บวก3
ครับ
ครับ
นี่ฮะ โอ้ เสา
ก็นี่รอบเฮาแล้วครับไปคนที่4ครับ คนที่4ครับเรื่องสุดท้ายครับ
ไปพักอยู่ที่ร่มโน่น
ครับ ประธานผจญ จาก ชมรมฟุตบอลผ่าน โอ้งามครับลูกนี้น้ำหนักน่าจะพอดี
แต่วันนี้ไม่สะดวกตอบแต้มนะ
<laughs> ไม่สะดวกตอบแต้มนะไม่ถามก็ได้ <laughs> ไม่ถามก็ได้ นี่ครับปลวงสุภาพหนองบัวลอยครับ โอ้น้ำหนัก สุดยอด
เขาว่าวางจะเอาอันช็อตอันนี้ดิ
หันกล้องมานี่ระวังเนียนกิ๊บเลยเนี่ย
งอมใส่งอมใส่ แล้วตีมาเข้าแล้วมั้งเฮ้ย
อีกอ่ะสบายใจแล้วผมมาถามแต้มแล้วนะพ่อหลวง <laughs> ผมมาถามแต้มแล้วนะ <laughs> ช็อตนี้ได้ละนี่ ช็อตนี้ได้โชว์แล้วเนี่ยวางยังเนียนยิงยังแม่นแล้ว ไอ้ย่อ โอ้ยแหงไปหน่อย
ผมยังไม่จบนะครับ ผมรอคนมาชน
โอ้ยังจุ่มอยู่นี่ยังไกลก้านบอล
เลี้ยวก็เลี้ยวก็เลี้ยวก็ บันเลี้ยว
สมศักดิ์3ครับ จริงๆให้ชนผมไม่ชนอ่ะ อ้าวอ้าวอ้าว
อ้าวออกหลุด
เบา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  เบา
เยี่ยมมากครับ
เอาหน่อย
ยังนี่ยังบ่ถือว่าบ่ผ่าน 100% นะฮะ
ไม่ผ่าน 100% ได้ 90%
<laughs>
สมศักดิ์5ครับ
เยี่ยมครับ โอเคไปเอาไป ดูกวนไหนต่อ ดู กวนของ ประธานตีซักนะฮะ นี่ฮะ เสื้อเขียว
เชือกบ่มีบ่เป็นหยังอภัยให้เชือกนี้ แต่ว่ายิงเชือกก็ถือว่าบอกแต่อย่าข้ามถนนถ้าข้ามถนนถึงออก
เช็คไลน์ โอ้วางสวยครับ ระยะนี้ยิงได้ ยังอยู่ยังอยู่ กวนนี่สี่คนครับ
ยืดมาสามเหรอ
<laughs>
สามมาแล้วนะ
ครับ ได้สักพักหนึ่งแล้วครับ เสา เยี่ยมครับ
สไนเปอร์
สวยครับ จบ3โอ้โห เอาโอ้โห <laughs> เลยมาได้จับช็อตนี่เลยแม่ โอ้โหสวยครับ สงสัยจะสูสีนี่กวนนี่
เลยตัวไปหน่อย
มาดูเกตนี่ของกวนนี่เห็นสักหน่อยครับ หนักเบาไปนิดนึงครับ แป๊บนึงนะครับ นี่เกตได้แล้วครับ26 21อ๋อ21นี่เกตที่6โอ้โหเยี่ยม เยี่ยมเยี่ยม
นัด มาให้หน่อย